ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านครับ ดวงรายสัปดาห์ของท่านในสัปดาห์หน้านี้ ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ สี่ ตุลาคม สัปดาห์หน้านี้เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น จะมีความแฮปปี้สบายใจขึ้นในหลายๆด้าน เหมือนกับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณได้ปลดภาระจุกจิกยุ่งใจบางอย่างออกไป ทำให้ในสัปดาห์หน้านี้คุณมีความรู้สึกสบายใจแล้วก็แฮปปี้มากยิ่งขึ้น ดาวพฤหัสนะครับและดาวเสาร์ยังคงโคจรอยู่ในเรือนการเงินของท่าน ส่วนดาวอาทิตย์นะครับดาวเจ้าเรือนการงานโคจรมาอยู่ในภพลาภะ มีโอกาสที่จะโชคดีจากรายได้พิเศษมีโอกาสที่จะโชคดีจากเรื่องของการงานหรือการดีลงานต่างๆที่จะทำให้คุณมีความแฮปปี้แล้วก็สบายใจขึ้น แต่สิ่งที่จะทำให้ชาวลัคนาพิจิกหงุดหงิดใจนั้น คือดาวพุธนะครับที่มาอยู่ในภพวินาศก็ต้องระมัดระวังเรื่องของเอกสารสัญญาแล้วก็เรื่องของคำพูดสักนิดหนึ่ง อย่างไรก็ดีดาวอังคารดาวเจ้าเรือนของลัคนาพิจิกนั้น ยังคงโคจรอยู่ในภพที่เขาเรียกว่าภพอริได้ตำแหน่งเป็นเกษตร ช่วงนี้ชาวพิจิกนะครับบางทีก็จะหงุดหงิดโดยไม่ทราบสาเหตุ มีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดเข้ามาทำให้คุณเองมีความรู้สึกอื่นๆไม่ค่อย คืออารมณ์ไม่ค่อยเสถียรนัก อย่างไรก็ดีนะครับในเรื่องของดาวที่โคจรในลักษณะนี้นั้นดาวราหูนะครับโคจรอยู่ในเรือนคู่ครองของชาวพิจิกได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์เป็นกีตะเกณฑ์เป็นสัญลักษณ์ที่ดีมากดาวราหูมาจากภพพันธุหมายถึงการติดต่อประสานงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเรื่องของที่อยู่อาศัยวดยานพาหนะที่ดินที่ทางบ้านช่องล้วนแล้วแต่จะไปในทิศทางที่ดีถ้าคุณจะต้องเข้าไปติดต่ออะไรในทำนองนี้ ส่วนดาวเจ้าเรือนคู่ครองจริงๆคือดาวศุกร์นั้นนะครับได้โคจรมาอยู่ในภพลอยกลางฟ้าในภพที่สิบศุกร์มาอยู่ในภพที่สิบก็เป็นดาวที่ให้ความหมายในทางที่ดี ชาวพิจิกหลายคนก่อนหน้านี้จิตตกในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงิน การงาน นะครับคิดมากวิตกกังวลไม่สบายใจแล้วก็เรื่องความรักก็เป็นอะไรอีกอย่างหนึ่งทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นมีความรู้สึกอื่นๆแต่พอมาในสัปดาห์หน้านี้นั้นหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นมากคนที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วก็จะเจรจาอะไรก็แล้วแต่จะเป็นไปในทิศทางที่ถ้อยทีถ้อยอาศัยเป็นไปในทิศทางที่ดีมากเพราะดาวมันโคจรในทิศทางที่ดี นะครับคุณจะ happy ตั้งแต่วันจันทร์วันอังคารเป็นวันที่ดีมากแล้วก็จะมา happy อีกครั้งหนึ่งก็คือในช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับจันทร์อังคารก็คือจันทร์ที่ยี่สิบแปดอังคารที่ยี่สิบเก้าและวันเสาร์ที่สามวันอาทิตย์ที่สี่ตุลาคม ส่วนวันพุธนั้นเป็นวันที่ต้องเจรจาอะไรขอให้ระมัดระวังเรื่องของคำพูดสักนิดหนึ่งนะครับโดยเฉพาะการเจรจาอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นเรื่องสลักสำคัญขอให้คิดก่อนพูดให้มากสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก แต่อย่างไรก็ดีครับในเรื่องความรักในแง่ดีเมื่อกี้ผมได้บอกไปแล้วแต่ในแง่ที่ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งสำหรับชาวพิจิกนั้นต้องบอกแบบนี้ครับว่าใครที่เป็นชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับแล้วคนรักเก่าหรือใครที่คุณเคยคุยด้วยเก่าๆพยายามจะติดต่อกลับมาพยายามจะติดต่อกลับมาด้วยการสานสัมพันธ์หรืออยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีหรืออยากจะให้ช่วยเหลืออะไรบางอย่างขอให้รู้ว่า จะนำความเดือดร้อนอย่างมากมาให้ภายหลัง นะครับเพราะดาวของคุณในปัจจุบันนี้ดาวมันเดินหน้าไปเกือบหมดแล้วฉะนั้นอะไรที่เป็นเรื่องเก่าเรื่องที่เคยผ่านมาแล้วแล้วมันกลับมาอีกนั่นแหละครับมันจะทำให้คุณยุ่งยากใจเป็นอย่างยิ่งก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านโชคดี ในความหมายที่อธิบายตรงนี้นะครับต้องบอกว่า ชาวพิจิกดวงคุณกำลังจะก้าวหน้าแฮปปี้ขึ้นอย่างมากคุณสังเกตดูให้ดีนะครับสัปดาห์หน้าที่ถึงนี้กับเมื่อสัปดาห์สองสัปดาห์ก่อนความคิดความรู้สึกคุณเปลี่ยนแปลงดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดจบข่าวขอให้โชคดีครับ
หากท่านใดนะครับยังไม่แน่ใจว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่หรือว่ากลัวว่าจะฟังดวงแล้วผิดลัคนาราศีติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงนะครับโหราโหรายี่สิบสี่ ไลน์ ไอ ดี แอทโหราโหรายี่สิบสี่ให้เขาหาให้ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ
สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล